ไปกันเลยนี่ก็ผสมดินนะคะ ตากดินไว้ แต่พ่อบ้านเนี่ยจะเป็นงานละเอียดนะคะ เงินค่ะครึ่งแปลงแล้วนะคะ สตรอเบอรี่พร้อมไปค่ะ ช่วงนี้นี่ซีซั่น ใช่ยาหางมาไหม ก็จะขมหน่อยนะ
危ねえぞ。
เจเนาะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
パパもสวัสดีかい
อ่ะป๊าป๊าพูดสิเจเนาะ
สวัสดีค่ะ 言っていいよ。
สวัสดีค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับแม่เอมม่าจังนะคะ เอมม่าจังไฮป๊าป๊าไฮวะ ไฮ วันนี้มากัน3คนนะคะอยู่นะเนี่ยก็ไปทำงานนะคะ วันนี้ก็เข้าถึงฤดูการปลูกผักของญี่ปุ่นแล้วนะคะ ก็จะเริ่มปลูกผักได้แล้ว แต่ว่าก็ยังหนาวๆอยู่นะ ยังใส่เสื้อแขนยาวอยู่ วันนี้เนี่ยบ้านเราเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวก็จะพาไปดูกันเลยค่ะ นี่ มีแผนการคร่าวๆแล้วนะคะ ข้างหลังอาจจะดูรกๆหน่อยนะคะ เป็นแผนการสวนของปีนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ เจ้เนาะไปกันเลย นี่นะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่บล็อกอย่างนี้หมดเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้กี่บล็อกนะคะ อันนี้ก็ปรุงดินแล้ว1อันนะคะ อันนี้ก็กะว่าจะปลูกสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็จะมีใส่บล็อกเพิ่มตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะปูหญ้าเทียมนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยมาอัปเดตกัน ส่วนตรงนี้เนี่ยก็ ตอนนี้ก็ผสมดินนะคะ ตากดินไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี้เนี่ย แม่มาจะบอกว่าช่องของเรานะคะ ก็ลงคลิปยาวเนี่ยวิวไม่ค่อยจะมีเลยนะคะ วิวน้อยมากก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ คลิปสั้นก็เป็นนะคะ เดี๋ยวแม่เอม่าจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะว่าช่องเราเนี่ยลงคลิปสั้นอยู่ตลอดนะคะ แต่ว่า เพื่อนๆที่ดูคลิปยาวเนี่ยอาจจะไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวก็จะบอกไว้ตรงนี้นะคะว่าเราจะเข้าไปดูคลิปสั้นเนี่ยของช่องแม่เอม่ายังไงนะคะ ก็จะกดเข้าไปตามนี้เลยนะคะ ก็จะมีคลิปสั้นเนี่ยที่ลงอยู่ประจำเลยนะคะ ทางช่อง YouTube เนาะยังไงก็ถ้าไม่เจอกันในคลิปยาวนะคะ ก็ฝากคลิปสั้นด้วยนะคะ次はここ？
ก็ค่อยๆทำกันไปนะคะ เพราะว่า จะปลูกผักได้ลงผักได้เนี่ยก็ พฤษภานะคะ อันนี้ก็เมษาเนาะ ก็เหลือเวลาอีกเดือนหนึ่งก็ มีเวลาทำอีกเยอะค่ะ แต่พ่อบ้านเนี่ยจะเป็นงานละเอียดนะคะ ก็คือจะต้องเป๊ะ เวลาทำก็คือต้องให้เท่ากัน ห้ามโยกเยกนะคะ เหมือนของแม่เนี่ยจะโยกเยกตลอด เลอะมากเลยเธอ บล็อกไม่พอนะคะ ก็ต้อง ออกมาซื้อบล็อกนะคะ ให้พ่อบ้านอยู่กับเอมม่าจังนะคะ ช่วงนี้ก็ ซื้อของเติมของตลอดเลย ทำพื้นที่ปลูกผักใหม่นะคะ ก็ ราคาก็ค่อนข้างแรงนะคะ ถ้าเทียบกับไทยเนี่ย คิดว่าพวกอุปกรณ์ปลูกผักหรือว่า บล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ไทยเนี่ย จะถูกแล้วก็หาง่ายกว่านะคะ แต่ว่าก็ถือว่าทำแค่ครั้งเดียวนะคะ ก็จะได้ใช้ยาวๆก็ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ลงทุนค่ะ น่าจะเป็นไซส์นี้นะคะ ไซส์นี้2ก้อน 148 เยน ดอกไม้ก็มาเยอะแล้วนะ อากาศอุ่นนะคะ ปลูกได้ กรีดน่ารักมาก น่ารัก สวยมาก มาดูบรรยากาศภูเขานะคะ สวยมาก จัดมาเท่านี้นะคะ สตรอเบอรี่ด้วย1ต้นนะคะ ซื้อไป1ต้นเนี่ยก็ไม่ต้องซื้ออีกแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขามีไหลนะคะ เราก็เอาไหลตรงนี้ไปปลูกได้ ไปจ่ายเงินค่ะ วันนี้ก็ได้ครึ่งแปลงแล้วนะคะ สตรอเบอรี่ อันนี้ก็เป็นที่เราปลูกจากไหลเองนะคะ นี่ เดี๋ยวจะทำคลิป short ไว้หน้าช่องนะคะ ก็เข้าเพื่อนๆเข้าไปชมกันได้นะคะ วิธีการ ปลูกสตรอเบอรี่จากไหลนะคะ ของปีที่แล้วนะ ก็คือได้มาหลายต้นมากนะคะ นี่ ส่วนของพ่อบ้านก็ใกล้เสร็จแล้ว ปีนี้ก็คือปวดหลังกันมากเลยนะ ทั้งแม่ทั้งพ่อนะคะ เสร็จแล้วค่ะ บล็อกปลูกผักที่2เราก็มีเด็กซนอยู่คนหนึ่งนะคะ
ไม่มีเซ็ต
เด็กซนไหมคะ เอ็มม่าเด็กซนไหม
ไม่เดินสอง
ไม่เด็กซน เอ็มม่าใช่เด็กซนไหมคะ
ไม่สองค่ะสอง
ไม่ซน เปลี่ยนชุดแบบเยอะมากนะคะ
そうは、
เพราะว่าสกปรก
そうは、そうは。
เหนื่อยมากค่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยว ภารกิจต่อไปของวันนี้ก็คือ ไปรับพ่อปู่แม่ย่าไปกินข้าวเย็นกันค่ะ เหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก
<laughs> เท่าไรเลเวลเท่าไร
อ่ะ
เลเวล สกาเลตาเลเวล
อ่า ที่สุดในโลก
<laughs> ที่สุดในโลก ยูนะกลับมาแล้วนะคะ พร้อมไปค่ะ บรรยากาศแถวบ้านเรานะคะ ตอนนี้ จะพาไปดู ฟุกิโนโตะตรงนี้นะคะ อลังการมาก เป็นผักป่านะคะนี่ อยู่หลังบ้าน พ่อปู่นะคะ มีแค่จุดนี้จุดเดียวนะ ไม่ต้องขึ้นไปเก็บบนเขาเลย อันนี้คือขมมากนะคะ นี่ นี่ ใหญ่มาก เนี่ยฟุกิโนโตะอร่อยมากนะคะ1 ปีเนี่ยได้กินแค่ไม่กี่เดือนนะ ช่วงนี้นี่ season ของเขาเลยค่ะ อันนี้ก็มีเยอะเลยฟุกิโนโตะ อร่อยนะคะขมนิดๆโห นู่นนู่น นี่
葉っぱだけ食った方がうまいね、これ。
นี่คุณเน่ครับ มองลงไปตรงนี้นะคะ เยอะมาก เยอะมากเลยค่ะโอ้โห มาแอบดูหน่อไม้นะคะว่ามีหน่อไม้ขึ้นบ้างหรือเปล่า ยังนะคะ ยัง ใช่โดโซ ทำงานเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อย
次のと天ぷら1個頼んでみる。
เหนื่อยแล้วก็สุขภาพไม่ค่อยดี
ตื่น ใช่เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นโรคคาฟุงโจอะไรก็ไม่รู้ที่เป็นเกสรดอกไม้อ่ะ
次のと天ぷら1個頼んでみる。次のとうん。
คือหนูไม่รู้ว่ามันมาถึงฤดูมาหรือยังแต่ว่าไม่ค่อยดีเลย
そうでなくていいか？ゲソでなくていいかな？
うん、行かなきゃ。
が僕だ。
ほら、青い、そうで来てるんだ。
ใช่
うん。
植えるだけか。
そう、
パパ、
上なんだよ。
家で。
パパ。
ああ。玉ねぎつが。うん。これ。
書いたっていいの。
そうですごい。
ごちそうさまでした。
これすごいでしょ。
ととってるるっとととと。
มา เดินตามหาผักป่ากับพ่อบ้านนะคะ เจออันนี้นะคะ ไม่รู้ว่าใช่หญ้าหางม้าไหม หรือว่ายังไงพ่อบ้านบอกว่ากินได้นะ แต่ว่า นั่นนี่เมนูอะ
メニューって言われてるけど。
<laughs> แต่พ่อบ้านบอกว่าเมื่อก่อนเคยกินตั้งแต่ตอนเป็นเด็กๆ
あんまり食べないから。
でも食べるでしょ？
うん。あるね。 <laughs> おじねんから。
อ้าวใครจะสร้าง โอ้ อาทิตย์นี้นะคะ น่าจะเป็น อาทิตย์ท้ายๆแล้วล่ะ ของดอกเขานะคะ ฟุกิโนโตะ นี่กลางๆดอกเขาก็จะขมหน่อยนะ ซื้อเขาก็ราคาแพงอยู่นะ อิชุ นี่เจอแล้วอันนี้ โห อร่อยเลย
何がだって。
กล้องก็ไม่โฟกัสเลยตั้งแต่แม่ทำร่วงนะ ตรงกลางก็ขมหน่อยนะคะ พ่อก็จะพาไปไหนเนี่ยพ่อ
何もなってない。
<laughs> พ่อไม่มีอะไรเก็บเลย
でっか。
มีแน่ๆเลยนะเนี่ย
立派だね。
แต่ว่า ไม่อยากเด็ดไปเพราะว่าพ่อบอกว่าถ้าปล่อยรากเขาไว้อย่างนี้ไม่เด็ดนะคะ ปีหน้าเขาก็จะเยอะกว่านี้นะ ก็ปล่อยไว้ก่อน
ああ、白くなっちゃった。
เยอะมาก
あれ増えたみたいな。
โอ้ โอเคもいるの？
あ、葉っぱだけ食べるか。
っていうか全部葉っぱだけでいいんだよ。
ถามพ่อบ้านว่าเอาตรงกลางด้วยไหมเพราะว่ามันใหญ่มากพ่อบอกว่า เอาไปก่อนแล้วก็ เดี๋ยวค่อยไปเด็ดตรงกลางทิ้งตรงกลางเนี่ยขมมากนะ แม่มาเอาไปต้มจะลวกกินกับน้ำพริกก็ขมกว่าสะเดาอีกอ่ะไม่ผ่านนะคะ เอามา เยอะเลยแค่นี้ก็พอแล้วเนี่ย แค่เก็บตรงนี้นะคะเมื่อกี้โอ้คุณแม่มาทั้งรากเลยค่ะ เอากล้องไม่โฟกัสจ้า ดอกไซนี้คือ กำลังดีเลยนะ เนี่ย ดอกไซนี้กำลังอร่อย แต่ว่าถ้าใครแบบว่าชอบแบบรสผักป่าแต่ว่าไม่ขมก็เด็ดตรงกลางออกเลยไม่ขมกรอบๆนะคะ
1000円ぐらいあるんじゃない？
นะ
やね、なんか
โอ้ น้ำภูเขาก็
詰まって、ゴミが詰まってんの。
ทัสเกลกะ
いや、いいけど。
น้ำภูเขาก็ไหลเยอะเลยนะคะเพราะหิมะละลาย
危ないよ。危ねえぞ。ほっ。
เจอดอกฟุกิโนโตะแล้วนะคะแต่ว่าจะส่งพ่อบ้านลงไปไม่ยอมนะ นี่ นี่
さすがにこれは怖いわ。
น้ำมันเยอะด้วยอ่ะ แบบว่าน้ำมันจากภูเขานะคะ อ่ะวิวภูเขาแม่ แต่มันเย็นหน่อยนะคะก็เลยแบบมองไม่ค่อยเห็น สวยมากวิวสวยมาก ชาวบ้านก็วิวดีเอ้า เหี่ยวเหี่ยว เหี่ยวมาทักทายนะคะ มาแล้วกลับมาแล้ว เธออย่ามาโฉบฉันนะ
はい。 <laughs>
วันจังไม่ได้ในเคียว
今日いねえだ。
นี่นะคะสวนผักของเรา พ่อปู่บอกว่าดินยังเปียกๆอยู่นะคะก็เลยยังไม่ทำอะไรนะคะเดี๋ยวรอให้แห้งกว่านี้แล้วก็จะพรวนดินนะคะใส่ปุ๋ยไว้เตรียมปลูกพืช ตรงนี้ อาจจะเสี่ยงน้ำด้วยนะ อาจจะเสี่ยงน้ำ ซากุระก็ยังไม่มานะคะต้นนี้ แต่ว่าตุ่มดอกมาแล้วนะ
なんで来た
ตุ่มดอกมาแล้ว
ない。
<laughs> คลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์คลิปกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจนะ สวัสดีค่ะ ติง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 
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
最後まで見てくれてありがとうございました。
ありがとうね。